พักสายตาเถิดนะคนดี หลับลงตรงนี้ ที่ที่มีแต่เราสองคน ผ่านเรื่องราวผ่านงานผ่านคนสับสนหลายความบางเวลาต้องการสักคน ไว้คอยปลอบใจ เข้าใจพูดคุย ความรักเอ่ยงดงามอย่างนี้ จนชั่วชีวิต โหยหาความรักไม่เคยพอ อยากให้เธอเคียงข้างอย่างนี้ บอกรักอีกที อยู่ใกล้กันตลอดเวลา พักกายพักใจ หลับตาฝันดี รักเอ่ยรักพี่ เข้าใจ ถึงกัน พักกายพักใจ หลับตาฝันดี รักเอ่ยรักพี่ เข้าใจ
นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นขนาด
พักกายพัก
L นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถ สั่งได้เลยนะครับ มีสินค้าพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ